ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถครอบครัวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันนะคะสำหรับออกรถกับพลอยค่ะ 999 จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ และคันนี้นะคะก็เป็น Mu-X นะคะ 1.9 Navi รถปี 2017 จะบอกว่าคันนี้ใหม่วิ่งไปไม่ถึงแสนนะคะ แม็กยางลงให้ใหม่ ถ้าใครถูกใจคันนี้รบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ รถเป็นสีเทานะคะ กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้มาให้นะคะ ไฟ Daylight Projector นะคะ ตัดหมอกให้ด้านล่าง เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะ นี่นะคะ รถนะคะก็ได้ความเท่ความสปอร์ตนะคะ สวยมากๆเลย ได้ ล้อแม็กใหม่ แล้วก็ยางใหม่ด้วยนะคะ เป็นยางขอบ 18 นะ มาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำด้วยค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ มือจับก็จะเป็นมือจับโครเมียมแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่เลยจ้า มาดูกันที่มุมนี้ค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเห็นนะคะว่ารถนะคะก็ดีไซน์เน้นความสปอร์ตนะคะ แบบนี้มาให้นะคะ และคันนี้เป็น Isuzu นะคะ ฉลอง 60 ปีให้ด้วยนะคะ กล้องด้านหลังนะคะ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะคะ แถมยังมีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังคันนี้ตกแต่งแบบสเกิร์ตมาให้รอบคันด้วยนะคะ สวยจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในค่ะ แต่ปุ่มยางนะคะ ฝาท้ายเปิดขึ้นได้เลยนะ เขาจะมีตัวโช้คตัวนี้ค่ะ ที่จะช่วยนะคะ รับน้ำหนักได้นะคะ เบาะพับราบได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้อีกนะคะ นี่รถสวยมากๆเลยค่ะ เบาะพับราบได้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะ ใส่ของบรรทุกของได้เยอะนะคะ จะบอกว่าจริงๆรถครอบครัวนี่คือจบเลยนะ เดินทางกันได้หลายท่านนะคะ นั่งกันได้ 7 ที่นั่งเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลอยากดูกันหน่อยนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมตรงนี้มาให้นะคะ ให้ดูกันนี่นะคะ ได้ช่องแอร์เพดาน สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะจ๊ะภายในก็โปร่งโล่งสบายนะคะ รถภายในยังกลิ่นใหม่อยู่เลยค่ะ มาดูกันสำหรับที่นั่งของ ผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ด้านในก็จะได้พื้นที่นะคะ กว้างๆนั่งสบายนะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งเลยเป็นเบาะหนังสีเบจ ได้ที่พักแขนตรงนี้มาให้นะคะ ช่องเสียบสาย USB 2 ช่องนะคะ ได้จอตรงกลางนะคะนี่ ให้ดูนะคะ นี่จอตรงกลางนะคะ ขนาดไซส์กำลังดีเลยนะคะ ดูหนังฟังเพลงกันได้ นี่จ้า เป็นจอ Android นะคะ เชื่อมต่อจากด้านหน้ามาเลยทุกคน สวยมากนะคะ ได้ไปคือคุ้มเลยนะ มีจอมาให้แล้วนะคะ ไฟกลางเก๋งนะคะ ปรับแอร์ได้ตรงนี้เลยจ้ะ เอาล่ะนะคะสำหรับโซนนี้ก็ถือว่านะคะรถยังสวยและยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะสำหรับปี 17 นะคะ ดูแลรถมาได้ขนาดนี้นะคะ ต้องปรบมือเลยนะเจ้าของเดิมนะคะ แล้วก็ปรบมือให้ทีมงานของเรานะคะ ที่คัดรถสวยๆมาให้เบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นี่จ้ะสีเบจมาให้ด้วยนะจ๊ะเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันเลยค่ะ รถปี 2017 นะคะ Mu-X 1.9 Navi คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ 91,047 โลเท่านั้น ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับ volume โหมดต่างๆ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ จอตรงกลางนะคะ นี่ ก็สามารถฟังเพลงได้นะคะ เข้าได้ทุกเมนูเลย นี่จ้ะ ระบบนำทาง Navigator Bluetooth วิทยุนะคะ CarLink นะคะข่าวโครมฟังเพลงได้หมดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันซะหน่อย กล้องหลังนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตานะคะ คมชัดแบบนี้เลย แอร์นะคะ สามารถปรับได้ง่ายๆค่ะ มีตัวเลขดิจิตอลด้วยนะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless เลยคันนี้นะ มาพร้อมกับเอกสารติดรถนะคะ มาให้ด้วยนะคะ book service ติดรถมาให้แล้วนะคะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอะ่ะ คันนี้ก็เป็น Mu-X 1.9 นะคะ ตัว Navi นะคะ มาพร้อม Navigator นะคะ ได้จอตรงกลางจอหน้าเก๋งนะคะ มีมาให้บรรยากาศภายในก็โปร่งโล่งสบายสวยมากๆ กับราคาพิเศษเพียง 659,000 บาทค่ะ คันนี้ผ่อนเพียง 10,999 บาทเท่านั้นค่ะ ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด เพื่อนๆจะจบสดนะคะ หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ได้หมดเลยค่ะ บริการเต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ